สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการแนะนำการใช้งานโปรแกรมสหกรณ์ร้านค้า NS Cooperative นะครับ เรามาเริ่มต้นการใช้งานกันเลยครับ หลังจากที่เราติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีไอคอนที่หน้าจอนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าใช้งานได้เลยครับ การใช้งานครั้งแรกชื่อผู้ใช้รหัสผ่านจะขึ้นมาให้เองอัตโนมัตินะครับ กดเข้าสู่ระบบได้เลยครับ โปรแกรมจะแจ้งเตือนนะครับ ให้เราย้ายฐานข้อมูลไปไว้ไดรฟ์ D หรือไดรฟ์ E นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องกำหนดนะครับ ถ้าหากว่าตอนติดตั้งนั้นเราได้ติดตั้งลงที่ไดรฟ์ D หรือไดรฟ์ E เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ผมติดตั้งลงไดรฟ์ C ตามปกติ โปรแกรมก็เลยจะฟ้องให้เราย้ายนะครับ ผมจะย้ายเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของข้อมูลนะครับ ผมจะเก็บไว้ที่ไดรฟ์ D นะครับ ผมจะสร้างโฟลเดอร์ไว้ก่อนนะครับ NS Cooperative DB ก็ได้ครับ โอเค ตกลงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นกดเข้าสู่ระบบอีกครั้งครับ อันนี้จะเป็นหน้าจอหลักนะครับ ตอนนี้โปรแกรมจะแจ้งเตือนว่าเรายังไม่ได้กำหนดรหัสผ่านของแอดมินนะครับ ให้เรากำหนดตอนนี้นะครับ ผมจะกำหนดเลยนะครับ ผมกำหนดรหัสผ่านของแอดมินเลยนะครับ ชื่อผู้ใช้ก็คือแอดมินนะครับ ให้จดจำไว้นะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะใช้ชื่อผู้ใช้หรือรหัสผ่านเป็นชื่ออื่น เราสามารถตั้งได้ภายหลังนะครับ ที่เมนูข้อมูลแล้วก็ข้อมูลผู้ใช้ระบบครับ โปรแกรมจะให้เราล็อกอินใหม่นะครับ ผมล็อกอินเลยนะครับ ตามรหัสผ่านที่ได้กำหนดไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ อันนี้จะเป็นหน้าหลักของโปรแกรมครับ เมื่อเข้าสู่โปรแกรมแล้วด้านบนก็จะเป็นเมนูนะครับ เมนูที่เป็นไอคอนเมนู แล้วก็เมนูที่เป็นเมนูข้อความนะครับ ตัวนี้นะครับ หลักๆของโปรแกรมนี้นะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับการจัดการข้อมูลสินค้านะครับ ลงข้อมูลสมาชิกนะครับ แล้วก็กำหนดค่าต่างๆของงานสหกรณ์จะอยู่ตรงนี้นะครับ รวมถึงลงค่าใช้จ่ายแล้วก็คำนวณเงินปันผลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบงานเกี่ยวกับการรับสินค้าที่สั่งซื้อเข้าคลังนะครับ แล้วก็การขายสินค้านะครับ การรับชำระหนี้ การยกเลิกบิลอะไรต่างๆนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกระบบรายงานนะครับ แล้วก็เครื่องมืออรรถประโยชน์สำหรับการสำรองข้อมูลนะครับ แล้วก็การนำข้อมูลกลับมาใช้ภายหลังนะครับ ตัวนี้เมนูช่วยเหลือนี้ก็คือจะแสดงเอกสารคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็วิดีโอแนะนำการใช้งานนะครับ ตัวนี้สำหรับโหลดโปรแกรม Remote TeamViewer นะครับสำหรับให้เจ้าหน้าที่ รีโมทเข้ามาช่วยเหลือกรณีที่ลูกค้ามีปัญหานะครับ การใช้งานโปรแกรมนั้นไม่ยากครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเบื้องต้นง่ายๆนะครับ ก็คือว่าขั้นตอนที่ 1 มาที่เมนูตั้งค่าเลยครับ จากนั้นนะครับใส่ชื่อหน่วยงานหรือว่าใส่ชื่อองค์กรของเราเข้าไปนะครับ ชื่อ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ข้อมูล 3 ช่องนี้นะครับ จะไปออกที่หัวบิลนะครับ บรรทัด 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ หากมีโลโก้ก็สามารถที่จะใส่โลโก้เข้าไปด้วยนะครับสมมุติว่า ต้องการที่จะใส่โลโก้ครับ ก็กดเลือกได้เลยครับ แล้วก็ไป browse หาโลโก้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เตรียมไว้นะครับ ผมจะปล่อยไปก่อนแล้วกันครับ เราก็ตั้งแค่ตรงนี้ครับ ที่เหลือโปรแกรมจะเซตให้อัตโนมัติแล้วครับ แต่ถ้าหากเราต้องการที่ตั้งค่าเพิ่มเติมก็สามารถตั้งได้ครับ อันนี้ผมจะเลือกตกลงนะครับ เมนูที่2ครับก็คือการลงประเภทสินค้านะครับ ตัวนี้เราก็สามารถตั้งได้เลยครับ อย่างเช่นเราต้องการตั้งประเภทอะไรนะครับ อันนี้จะเป็น ข้อมูลพื้นฐานที่ได้ใส่ไว้ในโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะลองตั้งให้ดูนะครับ สมมติว่าประเภทที่ 20 เครื่องเขียนแล้วกันครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ เป็นต้นนะครับ ประเภทต่อไปก็ใส่นะครับ ทดสอบแล้วกันครับ บันทึกนะครับ ตัวนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีหน้าจอมีปุ่มให้เราส่งออกไป Excel มาตลอดนะครับ ทุกตารางนะครับ ทุกรายงานในหน้านี้จะสามารถส่งออกเป็น Excel ได้ครับ ถ้าเราต้องการที่จะส่งข้อมูลนี้ออกไป Excel นะครับ ให้เรากดส่งออกไป Excel กดโอเคครับ โปรแกรมจะโหลดไปที่ Excel นะครับ แล้วก็จะดึงข้อมูลทั้งหมดออกมาใน Excel ครับ เราสามารถที่จะเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยครับ ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นต่อได้ครับ ผมปิดออกนะครับ ตัวนี้ผมจะเลือกเป็นปิดถาวรนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้ขึ้นมากวนใจอีกนะครับ ให้กดปิดถาวร แต่ถ้าเราอยากให้แสดงเราก็สามารถที่จะมาตรงนี้นะครับ แล้วก็แสดงได้ครับ โอเคครับ เมื่อกี้นะครับเราได้เพิ่มประเภทเข้าไปเครื่องเขียนกับทดสอบนะครับ คราวนี้ผมจะ ลบทดสอบออกก็คือไม่เอาครับ ถ้าต้องการแก้ไขก็คือคลิก แล้วก็สามารถ พิมพ์แก้ไขลงไปได้เลยครับ โอเคครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ข้อมูลสินค้าเราก็สามารถที่จะใช้เครื่องยิงบาร์โค้ดนะครับ ยิงเข้าไปได้เลยครับ กรณีที่เรามีสินค้าที่มีบาร์โค้ดนะครับ ส่วนถ้าไม่มีเราก็ตั้งรหัสขึ้นมาเองได้ครับ อย่างเช่น 001 002 ไปเรื่อยๆครับ อันนี้ผมจะลองลงข้อมูลดูนะครับ อันนี้ผมยิงแบนเนอร์ไบต์ ผมเอาไว้ในเครื่องดื่มบำรุงสมองแล้วกันนะครับ ก็คือแบนเนอร์ ไบต์นะครับ เป็นกล่อง สมมติว่าราคาทุน 200 นะครับ ราคาขาย 290 นะครับ ราคาขายเลเวล 1 2 3 4 นี้ก็คือเป็นราคาขายส่งนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ครับ นอกจากว่าเรามีราคาหลายระดับเราก็ใส่ได้ครับอย่างเช่นนะครับ 285 ก็ได้ครับ 280 ก็คือ 1 รายการนี้สามารถกำหนดราคาได้หลายราคานะครับ ยอดคงเหลือก็คือณปัจจุบันนี้มีสต็อกเท่าไหร่นะครับสมมติว่ามี 20 จุดเตือนก็คือมีเตือน 2 ระดับเตือนต่ำสุดกับเตือนระดับต่ำนะครับ กรณีที่สินค้าของเรามียอดคงเหลือเท่าไหร่จะให้เตือนนะครับ สมมุติว่าผมใส่เข้าไป 10 กับ 5 นะครับ ตัวสินค้ามี serial number นี่ก็คือถ้าเราเป็นสหกรณ์ร้านค้าทั่วไปก็ไม่ต้องใส่ครับ เพราะว่าจะเอาไว้ใช้กับพวกโทรศัพท์มือถือนะครับ กับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เพื่อจดจำว่าสินค้าชิ้นนี้นั้นลูกค้าคนใดเป็นคนซื้อไปนะครับ อันนี้ก็คือกดบันทึกนะครับเรียบร้อยแล้วครับ ลงแบนเนอร์ครับ ต่อไป ผมก็จะลงตัวหนึ่งครับ ถ้าหากเรายิงบาร์โค้ดแล้วขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เปลี่ยนภาษาที่คีย์บอร์ดเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ อันนี้ก็คือแบนเนอร์เช่นกันนะครับ แบนเนอร์แต่ว่าตัวนี้จะเป็น chlorophyll นะครับ สมมตินะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ การลงข้อมูลครับ ถ้าหากเราต้องการที่จะคีย์รายการสินค้าที่ไม่มีบาร์โค้ดมาเราก็ตั้งรหัสเองได้เลยครับ สมมตินะครับ อย่างเช่นผมเอาไว้ในเครื่องเขียนแล้วกันครับ บันทึกไว้นะครับ กรณีนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะแก้ไขข้อมูลนะครับ ก็คือสามารถที่จะกดแสดงทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะดูว่าเราจะแก้ไขข้อมูลตัวไหนนะครับ หรือสามารถค้นหาได้ครับ อย่างเช่นผมพิมพ์กระดาษ เมื่อกี้ครับก็จะขึ้นมานะครับ อย่างเช่นแบนเนอร์ครับ ผมพิมพ์อย่างเงี้ยครับ ก็จะขึ้นมาแล้วครับ เราต้องการแก้ไหนก็คือคลิกที่รายการนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะกดเปลี่ยนได้เลยครับ สมมุติผมต้องการเปลี่ยนราคาตัวนี้เป็น 300 บาทครับ แล้วก็กดบันทึกได้เลยครับ ง่ายๆนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะลบรายการสินค้าตัวไหนออก เราก็สามารถที่จะค้นหาขึ้นมาแล้วก็คลิกนะครับ คลิกแล้วก็ลบได้ครับ ลบออกไปนะครับ ผมจะลบกระดาษแผ่นขายไป อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัวนี้สามารถค้นหาได้ทั้งตามชื่อตามรหัสหรือตามประเภทนะครับ ครับ สามารถค้นได้ตามนี้เลยครับ โอเคครับ อันนี้จะเป็นการใช้งานหน้าการลงข้อมูลสินค้านะครับ ต่อไปก็คือเป็นการลงข้อมูลลูกค้าหรือว่าข้อมูลสมาชิกนั่นเองนะครับ อันนี้เราก็คีย์รหัสสมาชิกเข้าไปนะครับอย่างเช่นขออนุญาตดูข้อมูลเก่านะครับ ข้อมูลเก่ามันจะเป็นรัน4หลักนะครับ ผมจะคีย์ต่อนะครับ 0011 นะครับ โอเคครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ลงหุ้นกี่บาทนะครับ เราก็คีย์ลงไปเลย สมมติว่าเขานำเงินมาลงหุ้น 1,000 บาท ก็คีย์ 1,000 ครับ โปรแกรมจะคำนวณให้เองอัตโนมัติว่าเป็นหุ้นทั้งหมดกี่หุ้นนะครับ วันที่เป็นสมาชิกวันที่เท่าไหร่เราก็สามารถเลือกได้นะครับ สมมติว่าผมเพิ่งสมัครวันนี้ครับ ก็คือเป็นวันนี้เลยครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ กรณีจะแก้ไขหรือว่าจะลบข้อมูลก็เช่นกันกับหน้าก่อนหน้านี้ครับ เราสามารถที่จะคลิกรายการนั้นแล้วก็กดเปลี่ยนข้อมูลนะครับ กดเปลี่ยนแล้วก็บันทึกได้เลยครับ ถ้าไม่เอาก็คือลบออกได้เลยครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ หน้าข้อมูลลูกค้านะครับ อันนี้จะเห็นว่าการลงข้อมูลทั้งหมดก็มีแค่นี้ครับ ต่อไปก็ง่ายเลยครับ ก็คือเราสามารถที่จะขายสินค้าได้แล้วนะครับ กรณีขายสินค้าก็คือไปที่หน้าขายสินค้านะครับ สมมติว่าสมาชิกมาซื้อนะครับ กรณีที่มีบัตรสมาชิก เราก็ยิงบาร์โค้ดที่บัตรได้เลยครับ หรือคีย์รหัสได้ครับ อย่างเช่น อย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วกด enter นะครับ เขามาซื้ออะไรนะครับ เราก็ยิงได้เลยครับ สมมติซื้อไปทั้งหมด 2 รายการ 3 ชิ้นนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด F9 ที่คีย์บอร์ดนะครับ หรือว่ากดปุ่มบันทึกก็ได้ครับแล้วก็รับเงินเท่าไหร่นะครับ ก็คือคีย์รับเงินเลยครับ อย่างเช่นรับเงินมา 1,000 บาท ทอน 150 นะครับ กด Enter เลยครับ กด Enter ต่อไปครับ โปรแกรมจะพิมพ์บิลนี้นะครับ ออกไปที่ยังเครื่องพิมพ์สลิปของลูกค้านะครับ หรือว่าเครื่องพิมพ์ที่ลูกค้าได้เลือกไว้นะครับ อันนี้ไม่มีปรินเตอร์นะครับ ก็เลยแสดงหน้าจอให้เห็นเฉยๆว่าหน้าตาบิลจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเวลาใช้งานจริง เวลาเรากดรับเงินเสร็จนะครับ จะไม่มีตัวอย่างก่อนพิมพ์แบบนี้นะครับ โปรแกรมจะพิมพ์ออกที่เครื่องพิมพ์เลยครับ หรือเราสามารถตั้งค่าได้ครับ หน้านี้ก็กด Enter ผ่านไปนะครับ สามารถตั้งค่าได้ตรงนี้นะครับ ถ้าอยากให้พิมพ์ออกเครื่องพิมพ์ก็ติ๊กตรงนี้ครับ พิมพ์ออกหน้าจอก็ติ๊กตรงนี้ หรือว่าถ้าจะไม่พิมพ์ก็กดตรงนี้นะครับ อันนี้ผมขอเลือกเป็นพิมพ์ออกหน้าจอไว้ก่อนนะครับ จะได้เห็นด้วยกันครับ อันนี้คือเป็นการขายนะครับ สมมติว่าถ้าเป็นสมาชิกมาซื้อแล้วไม่ได้ถือบัตรมาหรือว่าไม่รู้รหัสนะครับ ให้กดตรง F4 นะครับ สามารถค้นหาตามชื่อลูกค้าได้นะครับ อย่างเช่นลูกค้าชื่อว่าอานุภาพครับ พิมพ์เข้าไปได้เลยครับ ก็จะขึ้นมาครับ หรือลูกค้าชื่อว่าสุรชัยนะครับ พิมพ์เลยครับ ก็จะขึ้นมาตามนี้นะครับ แค่สอเสือสระอุเท่านั้นนะครับ แล้วก็กดเลือกได้เลยครับ จากนั้นเราก็ยิงขายได้เลยครับ ยิงขายสินค้าได้เลยครับ นี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าหากว่าสินค้าเราไม่มีบาร์โค้ดนะครับ จะทำยังไงนะครับ ให้กดตรงปุ่ม F2 ตรงนี้ครับ สามารถค้นตามชื่อก็ได้ครับ อย่างเช่นผมจะขายไฟแช็กนะครับ นี่ครับ พิมพ์ไฟขึ้นมาแล้วครับ กดติ๊กได้เลยครับ แล้วก็กดเพิ่มนะครับ หรือจะค้นตามประเภทก็ได้ครับ หรือจะแสดงทั้งหมดก็ได้ แล้วก็ใช้เมาส์ติ๊กเอานะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ กดเพิ่มนะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นก็กดบันทึกได้เลยครับ หรือกด F9 นะครับ รับเงินสมมติรับเงิน 600 บาทนะครับ ทอน 9 บาท โอเค โปรแกรมก็จะพิมพ์ออกนะครับ เราทอนตังเสร็จแล้วก็กด Enter ต่อไป ก็ขายบิลต่อไปได้เลย อันนี้คือการขายครับ ง่ายๆแค่นี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ากรณีขายแบบลูกหนี้ขายยังไงนะครับ ก็คือก่อนอื่นเราก็ต้องเลือกชื่อสมาชิกก่อนนะครับ ขายแบบลูกหนี้นะครับ สมมติว่าลูกค้ามาซื้อ แล้วไม่จ่ายตังค์นะครับ 800 บาทนะครับ ให้เราเลือกเป็นลูกหนี้นะครับ จากนั้นก็กด F9 นะครับ ที่คีย์บอร์ดนะครับ หรือกดปุ่มบันทึกนะครับ เราก็กด Enter ต่อไปเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ บิลก็จะออกมาเป็นลูกหนี้นะครับ แล้วก็มีชื่อลูกหนี้ครับตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ อันนี้คือการขายแบบลูกหนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นส่วนของการดูข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสรุปการขายหรือว่าสต็อกสินค้านะครับ อันนี้ผมจะดูที่สินค้าคงเหลือก่อนนะครับ อันนี้เราสามารถดูได้ว่าสินค้าเราขายไปเหลือเท่าไหร่นะครับ ผมขอดูที่หมวดบำรุงสมองนะครับ เมื่อกี้ปุ๊บที่ยิงเข้าไปนะครับ มีบันเนอร์ไบกับบันเนอร์คลอโรฟิลนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับสต็อกก็จะลดลง ตัวนี้ผมคีย์ไป 20 ตอนนี้ขายไปเหลือ 16 แล้วครับ ตอนนี้คีย์ไป 30 ตอนนี้ขายไปก็เหลือ 26 ครับ ตอนนี้สามารถพิมพ์ออกได้ครับ กดที่ปุ่มพิมพ์ได้เลยครับ เราก็สามารถที่จะกดปริ้นออกไปยังเครื่องพิมพ์ที่เราต่ออยู่เพื่อออกมาเป็นเอกสารได้เลยครับ เรียบร้อยครับ อันนี้สินค้าคงเหลือนะครับ เราสามารถค้นหาทั้งหมดก็ได้นะครับ ตามประเภทก็ได้ครับ หรือเราจะยิงบาร์โค้ดดูเฉพาะชิ้นก็ได้ครับเนี่ยครับ ก็จะขึ้นมา หรือเราจะพิมพ์ชื่อก็ได้ครับ เช่นเดียวกันครับ ก็จะขึ้นมาครับ หรือดูสินค้าที่ถึงจุดเตือนนะครับ กดเลยครับ จะขึ้นมานะครับ สินค้าตัวไหนที่ถึงจุดเตือนระดับต่ำกับต่ำสุดก็จะขึ้นมาครับ ตามนี้เลยครับ ปริ้นออกไปได้ครับ ต่อไปนะครับก็คือดูสรุปการขายครับ กดที่หน้าสรุปการขายได้เลยครับ แล้วก็กดเรียกดูได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นยอดขายทั้งหมดในวันนี้นะครับ ว่ามี กี่บิลเท่าไหร่ครับ กดพิมพ์ได้ครับ ตรงนี้ครับ สมมติว่าถ้าเราต้องการที่จะดูสรุปประจำกะนะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็กดเรียกดูนะครับ โปรแกรมก็จะสรุปให้ว่าวันนี้ขายเป็นเงินสดเท่าไหร่เป็นลูกหนี้เท่าไหร่นะครับ ก็สามารถพิมพ์ออกได้เช่นกันครับ ถ้าเราต้องการดูสินค้าขายดีนะครับ กดตรงนี้ได้เลยครับ หน้าสรุปยอดขายสินค้าครับ ตัวนี้เอาไว้ดูสินค้าขายดีขายไม่ดีนะครับ กดเรียกดูได้เลยครับ โปรแกรมจะคำนวณออกมาเป็นตัวไหนขายดีสุดก็จะอยู่บนสุดนะครับ สามารถที่จะเลือกช่วงวันที่ดูได้นะครับ อันนี้กรณีที่ผมต้องการดูทั้งเดือนนะครับ เลือกวันที่ 1 กดเรียกดูนะครับ โปรแกรมก็จะเรียงยอดขายจากมากไปน้อยนะครับ หรือเราสามารถกดที่หัวตารางได้ครับ เราต้องการให้เรียงตามช่องไหนนะครับ ก็กดได้เลยครับ อันนี้ผมให้เรียงตามยอดขายที่มากสุดไปน้อยสุดนะครับ จากนั้นก็สามารถกดพิมพ์ออกเครื่องพิมพ์ได้เลยครับ โปรแกรมก็จะแสดง หน้าจอสำหรับปริ้นนะครับ เราก็ปริ้นได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็คือเราสามารถลงข้อมูลได้ ขายสินค้าได้ ดูยอดขายได้ ดูยอดเงินได้นะครับ กรณีลูกหนี้นะครับ สามารถที่จะรับชำระหนี้ได้ครับ กดตรงรับชำระหนี้ครับ กดแสดงลูกหนี้ทั้งหมดนะครับ เพื่อจะดูรายชื่อลูกหนี้ทั้งหมด หรือสามารถค้นหาเฉพาะลูกหนี้บางรายได้ครับ อย่างเช่นสุรชัยนะครับ สุรชัยอย่างนี้ครับ ก็จะขึ้นมา เราสามารถที่จะรับชำระหนี้ของคุณสุรชัยนี้ได้ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ ตัวนี้บิลนี้เขาเป็นหนี้อยู่ทั้งหมด 800 นะครับ เขาจ่ายไปแล้ว มีประวัติการจ่ายไปแล้วครับ 500 นะครับ ตอนนี้คงเหลือหนี้ค้างชำระ 300 ตอนนี้ผมจะจ่ายหมดเลยนะครับ จ่าย 300 นะครับ จ่าย 300 นะครับ แล้วก็กดบันทึกได้เลยครับ โปรแกรมก็จะเคลียร์หนี้ของเขานะครับ ตัวนี้ผมขอติ๊กเป็นไม่พิมพ์นะครับ เดี๋ยวพิมพ์ออกหน้าจอก็ได้ครับ จะได้เห็นหน้าตานะครับ กดบันทึกได้เลยครับ โอเคครับ ตัวนี้โปรแกรมจะแสดงหน้าตาใบรับชำระหนี้นะครับ อันนี้ก็คือครั้งต่อไปนี้ไม่มีหนี้เหลือแล้วครับ เป็นศูนย์แล้วครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือการรับชำระหนี้นะครับ เมนูต่อไปที่จะแนะนำก็คือเป็นเมนูของงานสหกรณ์นะครับ ตรงนี้เลยครับสำหรับกำหนดเกณฑ์หุ้นแล้วก็เกณฑ์ปันผลนะครับ สามารถกำหนดได้แต่ละปีนะครับ แยกเป็นปีได้เลยครับ อันนี้กำหนดปี 59 นี้ผมใส่ไว้แล้วว่า เกณฑ์หุ้นนี้ก็คือว่าระบุจำนวนหุ้น กี่บาทเท่ากับ1หุ้นนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยครับ คนหนึ่งถือหุ้นได้สูงสุดกี่หุ้นนะครับ ก็คือใส่เข้าไปได้เลยครับ อันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มสัดส่วนในการปันผลนะครับ สามารถเพิ่มได้เลย อันนี้ผมใส่ไว้ทั้งหมด 5 อย่างนะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่ม หรือว่าต้องการลบก็สามารถทำได้เลยครับ อันนี้ถ้ากรณีต้องการลบนะครับ ให้ดับเบิลคลิกเลยครับ ลบออกนะครับ ลบออกครับ ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มนะครับ ก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ อย่างเช่น หุ้นสหกรณ์นะครับ ร้อยละ 15 นะครับ ผมต้องการใส่ร้อยละ 15 ครับ กดเพิ่มครับ อาจจะใส่เป็นบำรุงนะครับ บำรุงสหกรณ์ นะครับ กด เลือกเปอร์เซ็นต์ 15% กดเพิ่ม อันนี้จะเป็น 100% พอดีครับ หากเราต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเลขคลิกได้เลยครับ คลิกแล้วก็พิมพ์ได้เลยครับ อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ ถ้าเกินมันจะขึ้นสีแดงนะครับ หรือว่าถ้าขาดก็จะขึ้นสีแดงเช่นกันครับ อันนี้ผมจะใส่ 15% นะครับ โอเค บันทึกได้เลยครับ เรียบร้อยครับ การกำหนดเกณฑ์หุ้นนะครับ ต่อมาก็คือเป็นส่วนของการลงค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าสหกรณ์เรามีค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือจากการซื้อสินค้ามาขายนะครับ อาจจะเป็นค่าน้ำมัน ค่าวัสดุสิ้นเปลือง กระดาษปากกา อะไรพวกนี้ครับ สามารถคีย์ได้เลยครับ เราสามารถที่จะคีย์ตามประเภทได้ครับ เลือกประเภทที่ต้องการคีย์นะครับ อย่างเช่นผม จ่ายค่ากระดาษไป 300 บาทก็คีย์ได้ครับ ก็บันทึกไว้นะครับ เป็นต้นนะครับ ถ้าต้องการที่จะจัดการประเภทตรงนี้ก็กดตรงปุ่มนี้ครับ สามารถเพิ่มลบแก้ไขได้ในส่วนนี้ได้เลยครับ อย่างเช่นต้องการเพิ่มก็พิมพ์เข้าไป 04 นะครับ ทดสอบครับ กดบันทึกครับ เรียบร้อยครับ ต้องการแก้ไขก็กดได้เลยครับ บันทึกครับ เรียบร้อยครับ ถ้าไม่เอาก็กด ลบออก เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือเป็นการลงค่าใช้จ่ายนะครับ ตรงค่าใช้จ่ายนี้เราสามารถที่จะเรียกดูแล้วก็กดพิมพ์ออกก็จะแสดงตัวอย่างแบบนี้ครับ ก็กดพิมพ์ออกได้เลยครับ โอเคครับ ต่อไปก็คือเป็นเรื่องของการคำนวณเงินปันผลนะครับ กดคำนวณเงินปันผลนะครับ เลือกปีปันผลให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็เลือกช่วงวันที่ของปีนี้สมมติว่าปีนี้เราต้องการคำนวณเงินปันผลนะครับ เราเริ่มต้นปีปันผล 59 แต่วันที่เท่าไหร่ สมมติวันที่ 1 นะครับ ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวานะครับ แล้วก็กดคำนวณเงินปันผลนะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณให้ครับ แป๊บเดียวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในนี้ก็จะบอกถึงว่าเรามียอดขายทั้งหมดเท่าไหร่เลยครับทั้งปีครับหักต้นทุนสินค้าเท่าไหร่ มีส่วนลดไหม ถ้ามีการให้ส่วนลดก็จะคำนวณด้วยว่าเป็นส่วนลดเท่าไหร่ ก็จะเหลือกำไรขั้นต้นเท่าไหร่ครับ อันนี้หักด้วยค่าใช้จ่ายอย่างเช่นพวกค่าน้ำมันค่า วัสดุสิ้นเปลืองต่างๆนะครับ ก็จะเหลือเป็นกำไรสุทธิทั้งหมดเลยครับ ตรงนี้นะครับ แล้วฝั่งนี้ก็จะบอกว่าสินค้าคงเหลือเราณตอนนี้ครับ เหลือเป็นมูลค่าเท่าไหร่ทั้งในราคาต้นทุนแล้วก็ในราคาขายนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเงินปันผลนะครับ ก็คือว่าเขาจะเอากำไรทั้งหมดเนี่ยครับมาแบ่งตามสัดส่วนนะครับ ที่เราแบ่งเป็นร้อยละนะครับ ที่เราเป็นคนใส่เข้าไปนะครับ ก็จะคำนวณออกมานะครับ อันนี้จะเป็นยอดเฉลี่ยคืนของสมาชิกนะครับ ว่าสมาชิกแต่ละคนนั้นมียอดซื้อสะสมเท่าไหร่ แล้วก็จะได้เงินปันหุ้น แล้วก็เงินเฉลี่ยคืนเท่าไหร่ เบ็ดเสร็จแล้วรวมทั้งสิ้นเขาจะได้รับเงินปันผลเท่าไหร่นะครับ เราต้องการดูเป็นรายก็ได้นะครับ พิมพ์ บางคนก็ได้ครับ อันนี้ก็คือค้นหาตามรหัสสมาชิกหรือว่าตามชื่อได้ครับ นี่ครับ สุรชัยเงี้ยครับ ก็จะขึ้นมาเฉพาะของคนนั้นครับ สามารถกดพิมพ์ออกได้ครับ สมมติว่าผมต้องการดูทั้งหมดเลยแล้วกันครับ กดพิมพ์ออกได้เลยครับครับ เวลาเราพิมพ์เสร็จก็จะแสดงตัวอย่างก่อนพิมพ์ ตัวนี้ก็คือเป็น หน้าตารายงานสรุปยอดเงินปันผลสมาชิกนะครับ แล้วก็กดปริ้นออกได้เลยครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น หน้าจอ แสดงผลการดำเนินงานนะครับ ของสหกรณ์นะครับ ก็จะคำนวณออกมาว่าปีนี้ดำเนินงานแล้ว ขายได้เท่าไหร่ หักต้นทุนค่าใช้จ่ายอะไรแล้วเหลือกำไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอามาแบ่งตามสัดส่วนนะครับ ว่าปันผลตามสัดส่วนนั้นคือเท่าไหร่นะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นสินค้าคงเหลือนะครับ โอเคครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ อีกเมนูนึงที่จะแนะนำก็คือ การรับสินค้านะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือลืมแนะนำไป ตรงนี้เวลาเราซื้อสินค้ามาเติมเนี่ยครับ เราสามารถที่จะ เลือกผู้ผลิตหรือผู้จำหน่ายได้ครับ เลือกเข้าไปว่าเราซื้อมาจากไหนสมมติซื้อมาจากแมคโครครับ เราก็ซื้ออะไรมาบ้าง เราสามารถยิงเข้าไปได้เลยครับ ซื้อมาแล้วก็จำนวนเท่าไหร่ สมมติเราซื้อมา 20 นะครับ ซื้อตัวนี้มาเท่าไหร่ 10 นะครับ แล้วก็บันทึกไว้นะครับ กดบันทึกนะครับ สต็อกก็จะไปเพิ่มเองอัตโนมัติทันทีครับ อีกตัวหนึ่งที่จะแนะนำก็คือเมนูเครื่องมือสำรองข้อมูลนะครับ ตอนนี้ เราสามารถที่จะสำรองเก็บไว้ได้เรื่อยๆครับ แค่เข้าเมนูเครื่องมือสำรองข้อมูลแล้วก็เลือกที่เก็บนะครับ ว่าลูกค้าจะต้องการเก็บไว้ที่ไหนครับ แล้วก็เมื่อเห็นที่เก็บแล้วตั้งชื่อได้ครับ แต่ว่าโดยปกติชื่อนี้จะขึ้นมาอัตโนมัติตามวันที่นะครับ กด Open กดตกลงนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แค่นี้สำรองข้อมูลเรียบร้อยแล้วครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการลงทะเบียนโปรแกรมนะครับ การลงทะเบียนโปรแกรมก็คือเข้ามาที่เมนูเกี่ยวกับโปรแกรมแล้วก็ลงทะเบียนโปรแกรมนะครับ เมื่อต้องการลงทะเบียนนะครับ ให้เข้ามาที่เมนูลงทะเบียนโปรแกรมนะครับแล้วก็ให้เรา Copy เอา Serial Number แล้วก็ Volume Number ตรงนี้นะครับ ไปป้อนลงทะเบียนผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ โดยการคลิกตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ เราก็ป้อนข้อมูลตามขั้นตอนเลยครับ พอถึงขั้นตอนที่ 4 เราก็ก๊อปเอาไอตัวนี้นะครับ serial number กับ volume number นี่ครับ ไปป้อนในหน้าเว็บไซต์นะครับ เมื่อเราบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับข้อมูลแล้วก็จะอนุมัติคีย์ลงทะเบียนให้ครับ ลูกค้าจะได้รับคีย์ลงทะเบียนทาง SMS เข้ามือถือ แล้วก็ตามอีเมลที่ได้ป้อนไว้นะครับ เมื่อเราได้รับคีย์แล้วก็เอามาป้อนลงตรงนี้นะครับ กดลงทะเบียนเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ก็คือการแนะนำการใช้งานเบื้องต้น แล้วก็ ลงทะเบียนโปรแกรม สามารถที่จะศึกษาตาม คู่มือเพิ่มเติม หรือว่าโทรเข้ามาติดต่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่ของทางนุซอฟได้โดยตรงได้เลยครับสำหรับวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็ขอแนะนำการใช้งานโปรแกรมสหกรณ์ร้านค้าเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ